สรุป 8 อัปเดตใหม่ Genshin Impact จันทราที่ 5 หรือว่า patch 6.4 ครับ ตัวละครใหม่ตู้กาชา เนื้อเรื่องที่น่าติดตาม และกิจกรรมประจำ patch ปีนี้ครับ กับ Windblume Festival สรุปเพชรมาให้ patch นี้เนี่ยเพชรเยอะหรือเปล่านะ การน้ำชาแล้วก็มีการปรับปรุงระบบเพิ่มเติม ทั้งหมดทั้งมวลนี้มาดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสื่อๆกับเกม Genshin Impact ครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาสรุปโปรแกรมพิเศษจันทราที่ 5 กันครับ โดย patch จันทราที่ 5 เนี่ยจะเข้าวันที่ 25 กุมภาพันธ์ จนไปถึงวันที่ 7 เมษายนนะครับ มาครับเดี๋ยวเราไล่กันไปทีละหัวข้อเลย 1. ตัวละครใหม่ ใน patch จันทราที่ 5 นี้นะครับ เราจะได้เจอกับตัวละครใหม่ที่สามารถเล่นได้เนี่ยเป็น 5 ดาวตัวเดียวเท่านั้นกับ Varka ครับ โดย Varka เนี่ยจะเป็น damage หลักนะครับผมธาตุลมถือดาบใหญ่ และเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ 2 ธาตุในตัวเดียวด้วย เวลาจัดทีมเป็นลมไฟแบบนี้ครับ เราก็จะสามารถเป็นแบบธาตุไฟได้ โดย skill ธาตุของ Varka ครับพอกดใช้แล้วเนี่ย Varka เขาจะสามารถย้อมอาวุธตัวเองไปเป็นธาตุลม รวมไปถึงธาตุไฟด้วยครับ ฟัน damage สลับกันลมไฟลมไฟแบบนี้ก็จะเกิดกระจายอย่างต่อเนื่องด้วย ซึ่งใน skill ธาตุนี้หลังกดใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะมี skill ธาตุพิเศษด้วย เวลาเราตีตีไปเนี่ย cooldown ของ skill ธาตุจะค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลด cooldown จนเหลือศูนย์แล้ว เราก็จะสามารถกด skill ธาตุพิเศษได้ โดยเราเนี่ยจะสามารถชาร์จโจมตีได้ครับ เป็นการพุ่งตัวไปข้างหน้า หรือเราจะสามารถกระทุ้งพื้นได้นะครับผม เจ้าพื้นกลมๆแบบนี้ และนี่ก็จะเป็นที่มาของ damage หลักๆของตัวละครอย่าง Varka เลยครับ กด skill ธาตุตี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 แล้วก็กด skill ธาตุพิเศษนะครับผม โดย skill ธาตุของเขาเนาะ การย้อมอาวุธของตัวละคร Varka ครับจะเป็นธาตุไฟก็ได้ธาตุน้ำก็ได้ธาตุน้ำแข็งก็ได้ หรือว่าจะเป็นธาตุไฟฟ้าก็ได้ครับ ก็จะเป็น4ธาตุหลักครับ ส่วน skill ulti เนี่ยไม่มีอะไรพิเศษครับ เป็นการพุ่งไปทำ damage เฉยๆ อีกหนึ่งลูกเล่นของตัวละคร Varka ครับ เพื่อนๆสามารถกด skill ธาตุค้างเอาไว้ เล็งไปข้างหน้านะครับผม เพื่อกระโดดขึ้นไปสูงๆแบบนั้นได้ด้วยครับ และนอกจากนี้ตัวละคร Varka เนี่ยยังเป็นตัวละครกลุ่มแม่มดด้วยนะครับ ก็จะมีการทำการบ้านแม่มดเพื่อได้รับ buff เพิ่มเติม การตีแล้วลด cooldown ใน skill ธาตุพิเศษเนี่ยก็จะเร็วขึ้นครับ นอกจาก Varka แล้วนะครับผมในโปรแกรมพิเศษนี้ทุกคนก็ฮือฮามากๆเลยกับอีกหนึ่งตัวละครครับ อย่างน้อง Lohen ครับผม หน้าตาเนี่ยโอ้โห ดูแบบหล่อเท่สุดๆไปเลยครับ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรมากนะสำหรับตัวละครนี้ครับ เขาว่ากันว่าครับจะเป็นตัวละครที่ถือหอกธาตุเนี่ยถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆจาก vision ด้านหลังเนี่ยก็อาจจะเป็นน้ำแข็งครับ ซึ่ง Lohen เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นเงา พร้อมเป็น playable ในอนาคตด้วยนะครับ เพื่อนๆคิดว่า Lohen เป็นตัวละคร 4 หรือ 5 ดาวครับ อยากให้เป็น 4 หรือ 5 ดาวในคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ 2. กาชาใหม่ กาชาในครึ่งแรกนะครับจะเป็นตัวละครอย่าง Varka มาพร้อมกับการ rerun ของพี่ Flins โดยจะเข้าวันที่ 25 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 17 มีนาคมครับซึ่งกาชาใหม่นี้ก็จะมาพร้อมกับตู้อาวุธของเขาด้วย ส่วนครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นการ rerun ของตัวละครอย่าง Skirk แล้วก็ Escoffier นะครับโดย 2 ตัวนี้จะมาวันที่ 17 มีนาคมจนไปถึงวันที่ 6 เมษายนครับ เรายังมีตู้กาชาอีก 1 ตู้นะครับสำหรับใน patch 6.4 นี้ แต่ตัวนี้เนี่ยเขายังไม่กำหนดเวลามาอย่างชัดเจนเนาะแต่ใน 6.4 นี้ครับเราจะได้เจอกับตัวของตู้รวมปรารถนาด้วย เป็นตู้รวมปรารถนาของเมือง mondstadt นะครับผมเรียกว่ากลับมาอีกหนึ่งครั้งนะใครอยากได้ตัวละครอะไรก็มาเปิดช่วงนี้ได้เลยครับ เห็นกาชากันไปแล้วใช่ไหมครับ ใครที่จะไปเติมเพชรเพิ่มเพื่อจะเปิดตัวของ Varka กันแล้วก็ อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้น มีระบบแจก coin แจกเหรียญอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ มีส่วนลดหน้าเว็บนะอย่างต่อเนื่องด้วย ใครจะเปิด Varka ก็อย่าลืมนึกถึง Richman Shop นะครับ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับผม 3. เนื้อเรื่องใหม่ เรียกว่า patch จันทราที่ 5 เนี่ย ความโดดเด่นของเนื้อเรื่องที่เป็น quest เทพเจ้ามันจบลงไปแล้วเนาะตรงนี้เนี่ยเขาจะมาขาย quest ระดับตำนานของ Varka กันแล้วครับ โดย quest ของ Varka เนี่ยเราจะได้ไปเรียนรู้ Knight of Borea ครับ หรือว่าอัศวินที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงระหว่างหมาป่า แล้วก็มนุษย์ครับ เราจะได้ไปดูเบื้องลึกเบื้องหลังกันว่าทำไม Varka ถึงไปที่ Nodkrai แล้วตอนเขาไปเป็นยังไงบ้าง แล้วเขากลับมาเป็นยังไงบ้าง เขากลับมาทำอะไรกันนะ เขาจะต้องมากอบกู้เรื่องอะไรที่ mondstadt กัน โดยในเนื้อเรื่องเนี่ยเราอาจจะได้เจอกับอีกหนึ่งคนนะครับผมเป็น NPC ที่มาดำเนินเนื้อเรื่องคาดว่าจะชื่อว่าโลแลนนะครับ และมีความเกี่ยวข้องหน้ากากของเขาเนี่ยจะเหมือนกับ Artifact Bloodstained เลยครับ มาเราติดตามกันครับว่า Varka เนี่ยจะไขภารกิจนี้ยังไง แล้วก็เขาจะต้องไปดิวกับร่างหมาป่าในอดีต โดยหาก Varka เนี่ยไปบุกสู้กับหมาป่าคนเดียวชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆเล่นเนื้อเรื่องนี้แล้ว เพื่อนๆเนี่ยจะได้ skin ดาบอาวุธ Varka มาฟรีๆด้วยครับใครเปิด Varka นะครับผมไม่มีประจำตัวมาใช้ดาบ skin เอาก็ได้นะ นอกจากเนื้อเรื่องที่เรากำลังจะได้เล่นกันแล้วนะครับ ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้นะ เดี๋ยวเขาเนี่ยจะออก Animate Short นะครับ หรือว่าเป็นการ์ตูนสั้นๆของเกนชินนะครับ ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ครับ รอติดตามได้เลย เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องกับแม่มดอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
Barbie, don't tell me. This was you testing him?
4. บอสใหม่ ใน patch จันทราที่ 5 นี้ครับ เนื่องด้วยมันไม่มี map ใหม่เนาะ สิ่งมีชีวิตใหม่ๆเนี่ยก็น้อยมากๆครับ แต่ว่ายังมีบอสใหม่มา 1 ตัวครับ กับ Radiant Moon Gecko นะครับ เจ้าน้องตุ๊กแกดวงจันทร์ตัวนี้นะครับ ก็จะมาเป็นตัวบอส drop ของอัพตัวละครอย่าง Varka ด้วยครับ 5. กิจกรรม สำหรับใน patch นี้เนี่ยความโดดเด่นของ patch เนี่ยนอกจาก Varka แล้วนะครับผมความโดดเด่นของ patch นี้จริงๆ จะมาอยู่ที่เทศกาล Windblume ด้วยครับ mondstadt เนี่ยหาเรื่องเล่นกันอีกแล้วนะสำหรับ patch นี้นะครับใครคิดถึง mondstadt ใน patch นี้เขาจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดำเนินเนื้อเรื่องนะครับโดยในเนื้อเรื่องเนี่ยเพื่อนๆจะได้เจอกับตัวละคร mondstadt หลายตัวเลยทีเดียวครับแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีภารกิจลับของตัวเองที่จะต้องไปทำครับรอติดตามในเนื้อเรื่องได้เลย ส่วนในฝั่งของ gameplay นะครับผมก็เรียกว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเนาะ Windblume ปีนี้ครับกิจกรรมย่อยแรกนะครับผมใครที่คุ้นเคยกับ mondstadt เราจะมาถ่ายรูปเมือง mondstadt ที่เปลี่ยนไปกันมาตามหาครับว่ามีพื้นที่ไหนของ mondstadt ที่หน้าตาไม่เหมือนเดิมบ้างอย่างเช่นนกของทิมมี่ที่เปลี่ยนไปคุณลุงลิเบนที่ไปแทนคุณแคทเธอรีนอย่างนี้หรือจะเป็นรูปปั้นของ Venti ที่ถูกแทนด้วยน้องคลีแบบนี้ครับน่าสนุกเลยใช่ไหมครับสำหรับตัวของกิจกรรมย่อยแรกมาดูกิจกรรมย่อยอื่นๆครับถัดมาจะเป็นเรื่องของการชงเครื่องดื่มนะครับผมโดยตัวละครเนี่ยก็จะมาคุยกับเราว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรยังไงพอคุยเสร็จแล้วเราก็จะชงเครื่องดื่มให้ตัวละครดื่มกันให้เหมาะสมกับเขาแบบนั้นครับถัดมากิจกรรมย่อยถัดมาจะเป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยจะกลายเป็นนกยิงกระสุนลมครับผมเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ผมบอกเลยว่าตัวส่วนตัวผมเองผมชอบมากเลยกับการเล่นเกมแบบนี้เราเนี่ยจะโลดแล่นบินไปในท้องฟ้าของ mondstadt ครับยิงสิ่งมีชีวิตต่างๆเก็บแต้มไปเรื่อยๆแล้วกระสุนก็จะสามารถอัปเกรดได้อะไรแบบนี้ด้วยครับน่าเล่นสุดๆไปเลยครับสำหรับกิจกรรมนี้และสุดท้ายก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยมาวัดกล้ามกันสักหน่อยก็คือจะเป็นกิจกรรมตีมอนครับมีตัวละครตัวทดสอบให้เราเล่นตีมอนสะสมแต้มแล้วก็มาแลกรับของรางวัลครับโดยเพชรทั้งหมดของกิจกรรมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 Primogem เนาะแต่ที่สำคัญครับเพื่อนๆครับในกิจกรรมประจำ patch นี้เพื่อนๆจะได้ skin ของสื่อเวทมาฟรีๆด้วยครับผมนี่เลยเป็น skin รูปหมวกแบบนี้ครับโดย skin นี้เนี่ยเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับตัวละครสื่อเวทใดก็ได้นะครับเอามาใส่ได้เลยเรียกว่าเหมาะกับลิซ่าสุดๆเลยอะสำหรับ skin นี้ครับ มาดูกิจกรรมย่อยอื่นๆกันบ้างนะครับกิจกรรมตระกูล 420 Primogem มีอะไรบ้างอันแรกเลยใครจำฮานิยากันได้บ้างครับคนที่พาเราไปเลี้ยงเห็ดเนาะในรอบนี้เนี่ยเขาจะพาเราไปถ่ายทำวิดีโอครับเป็นกิจกรรมที่เล่นกับกล้องถ่ายรูปเนาะถ่ายทำวิดีโอถ่ายสิ่งมีชีวิตต่างๆครับแลกรับ 420 Primogem ครับ ถัดมาครับเป็นกิจกรรมของน้อง Aino กันบ้างเป็นแบบแนว Tower Defense ครับให้เราเนี่ยวางเจ้าหุ่นยนต์ต่างๆของน้อง Aino ครับเป็นหุ่นไก่แบบนี้เราก็จะมีศัตรูเนี่ยเดินออกมาครับเราก็จะให้หุ่นไก่ของเรายิงไปเรื่อยๆแบบนั้นครับ และแน่นอนครับไม่พลาดสำหรับในทุกๆ patch กิจกรรมคูณ 2 นะครับผม Overflowing Mastery ตัวนี้ก็จะเป็นของอัพอาวุธแบบนั้นครับคูณ 2 เพื่อนๆก็สามารถไปลงกันได้ครับ ซึ่งจากกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับ รวมไปถึง quest ต่างๆด้วยเนาะเพื่อนๆเนี่ยสำหรับสายฟรีครับ จะได้ไปเพียงประมาณสัก 60 roll ด้วยกันเนาะ patch นี้เป็น patch ที่แจกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนสาย Battle Pass หรือพรดวงจันทร์เนี่ยก็จะบวกเพิ่มเข้าไปครับ ประมาณเกือบๆ 90 roll นั่นเองครับ 6. กาน้ำชาใหม่ สำหรับ patch นี้นะครับผม ใครเป็นสาย Serenitea Pot เนี่ยก็หลายๆคนรอคอยนะครับ กับกาน้ำชาของ Nodkrai มาแล้วครับผม โดยธีมเนี่ยก็จะมีความเป็น Nodkrai มากๆเลยครับ อย่างสะพานเชื่อมระหว่างเกาะเนี่ยก็จะค่อยๆก่อสร้างขึ้นมาระหว่างเราวิ่งอย่างนี้ด้วย ในบ้านเนี่ยก็จะดูมีความเป็น Nodkrai ครับ แบบดิบๆเหล็กๆ นิดนึงเนาะใครสายสร้างบ้านนะครับเตรียมรับกับเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆเต็มไปหมดเลย รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์เซ็ตด้วยนะครับ 7. การปรับปรุงระบบครับสำหรับการปรับปรุงระบบในรอบนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นแบบยิ่งใหญ่สำคัญครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเพิ่มซะส่วนใหญ่เนาะมาเริ่มกันที่สิ่งแรกครับก็คือ gameplay ที่เป็นตัวของโน้ตดนตรีหรือว่าเพลงนะครับผมก็จะเพิ่มเพลงของตัวละครของฝั่ง Nod-Krai เนี่ยเพิ่มมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Nefer Flins ต่างๆ แบบนี้ครับ นอกจากนี้ก็จะมีเจ้าคีย์บอร์ดอันนี้นะครับที่มาขายเพิ่มเติมด้วยเป็นเครื่องดนตรีให้เราเล่นเพิ่มเติมเนาะ skin การเล่นใหม่ๆครับอย่างเช่น skin ของน้องซิตลาลีเนี่ยก็มาแล้วครับผม ถัดมามาดูฝั่งของเกมการ์ดกันบ้างครับ รอบนี้เนี่ยเขามีธีมหรือว่า skin ของบอร์ดที่เราเล่นด้วยเนาะของเป็นธีมของ Nod-Krai ครับมาให้เราซื้อเล่นด้วย รวมไปถึงก็มีการ์ดใหม่ๆของ Ineffa มิกะแล้วก็เจ้าบอสมังกรด้วยครับ และ Ineffa เนี่ยก็มาพร้อมกับปฏิกิริยาจันทราในตัวของเกมการ์ด TCG ด้วยครับ ถัดมาครับเป็นเอฟเฟกต์วิ่งใหม่ก็มาพร้อมกัน 2 ตัวเลยครับ กับอายากะแล้วก็อายาโตะนะครับผมก็จะเป็นเอฟเฟกต์วิ่งของ 2 พี่น้อง และนี่ก็คือทั้งหมดของการเพิ่มการปรับปรุงระบบใหม่ครับ 8. Mirius Wonderland แดนมหัศจรรย์ของพวกเราครับผมสำหรับใครเนี่ยที่เป็นสายเก็บ skin นะครับคอนเทนต์แดนอัศจรรย์ในรอบนี้นะจะมาพร้อมกับธีมแนวแบบเทพกรีกนิดนึงครับโดยก็จะมี2สีด้วยกันจะมีเป็นชุดสีออกแนวแบบฟ้าๆหน่อยนะแล้วก็อีกชุดหนึ่งครับที่เป็นชุดสีแดงครับผมชุดสีดาวเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับผมก็จะมี3ชุดด้วยกันโดยเกมเนี่ยเขาก็มีแบบเหมือนอยากให้เราเข้าไปในของ Wonderland บ้างเนาะก็จะมีแบบกิจกรรมเล็กๆนะครับผมให้เราเนี่ยเข้าไปใน Wonderland แล้วก็ได้รับ Primogem กลับมาที่โลกแห่งความเป็นจริงด้วย แต่ก็เล็กน้อยนะครับ 60 Primogem แบบนี้ แล้วก็ตัวของคอนเทนต์นี้นะครับเขาได้เพิ่มระบบใหม่เพิ่มเติมเข้าไปกับระบบ Voice เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือ Voice Chat เพื่อนๆสามารถพูดคุยกันผ่านตัวของเสียงได้ในเกมครับ ไม่ต้องไปเข้า Discord หรืออะไรเลย สามารถพูดคุยผ่านตัวของในเกมได้เลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ 8 อัปเดตใหม่ของจันทราที่ 5 ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ patch นี้เพื่อนๆสนใจตัวของหัวข้อไหนเป็นพิเศษไหมครับ ส่วนตัวผมอยากเล่นกิจกรรมทุกคนผมอยากบินบนฟ้า ผมชอบกิจกรรมนั้นนะครับ เพื่อนๆล่ะครับชอบกิจกรรมไหนกันชอบส่วนไหนของ patch จันทราที่ 5 นี้กันก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ 168,835 Subscriber จากทาง YouTube ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือ Super Chat มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมสื่อลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ
If you continue on this path, you will die.
Save your breath. If you want to fight, let's fight!
I shall do as you wish, Knight of Boreas. This place shall be your graveyard.
Get home safe, Varka.
I dare say you must find it quite ironic, Knight of Boreas. For the next part, it's over to you, Outlander who caught the wind.
Next time, let's go fish blasting together.